พระองค์ทรงยอมอะไรคะยอมไม่ตามใจตัวเองค่ะเพราะว่าพระองค์ทรงขอรับโทษนั้นเองอิสยาห์บทที่53ข้อ5แต่ท่านถูกแทงเพราะความทรยศของเราท่านบอบช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสอนที่ตกบนท่านนั้นทำให้พวกเรามีสวัสดิภาพและที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษาค่ะพระองค์ทรงยอมเพื่ออะไรคะเพื่อที่บาปนั้นจะตกอยู่ที่พระองค์เองพระเยซูคริสต์ถูกเฆี่ยนตีพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าเพื่อให้เราได้รับการรักษาค่ะเราจึงรับการรักษาให้หายโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์นี่คือคำอธิษฐานที่เราจะสามารถอธิษฐานได้ หลายๆครั้งเมื่อเราอธิษฐานให้เราอธิษฐานด้วยพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราเจ็บป่วยเราก็อธิษฐานว่าโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์ฉันจะรับการรักษาให้หายพระองค์ทรงมาเพื่อรับการรักษาเราต้องการการรักษาด้านไหนบ้างคะ สุขภาพร่างกาย บางคนบอกว่าไม่ใช่กายสุขภาพแข็งแรงดีแต่ใจกำลังป่วยก็ขอพระเจ้าทรงรักษาสภาวะจิตใจบางคนบอกว่าใจก็โอเคอยู่แต่เงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขอรักษาได้ทุกด้านค่ะบางคนบอกไม่ใช่เรื่องเงินเป็นเรื่องอะไรคะการทะเลาะเบาะแว้งความสัมพันธ์ไม่ดีในครอบครัวก็รักษาทุกด้านค่ะพระองค์ทรงรักษาไม่แยกแผนกด้วยค่ะ เวลาไปหาหมอเราเป็นไงคะเคาน์เตอร์ข้างหน้าจะถามเราว่าวันนี้มาหาอะไรมาหาด้วยอาการอะไรคะ เอาง่ายๆอย่างโรงพยาบาลตาหูคอจมูกที่เขาไปโรงพยาบาลเฉพาะทางพอไปถึงเขาจะแยกเลยค่ะว่าคุณมาหาอะไรมีอาการทางคอทางจมูกหรือว่าทางหูเขาจะจับแยกแผนก ไม่สามารถรักษาข้ามแผนกได้นะคะ ถ้าเราบอกว่ามีอาการปวดหูแล้วก็ไปเป็นอะไรคะไปแผนกสูตินรีเวชก็รักษาไม่ได้เพราะว่าคนละแผนกกันค่ะ แต่พระเยซูคริสต์พระองค์เป็นแผนกเดียวเลยค่ะรักษาได้ทุกโรคทุกด้าน ได้ทุกอย่างขาดวิตามิน M พระองค์ก็เติมให้ได้วิตามิน M อะไรคะมันนี่ <laughs> โอ้โหต้องการเยอะเลยวิตามินเนี้ยค่ะ ใช่ไหมอธิษฐานดิคะพี่น้องพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะฉันจะไม่ขัดสนพูดพระคำไว้เยอะๆค่ะอย่าพูดความขัดสนอย่าพูดความยากจนโอ้พรุ่งนี้ออกไปไม่มีลูกค้าแน่เลยเขาบอกว่ามันมีสถานการณ์กำลังวุ่นวายโอ้เนี่ยสงสัยน่าจะปีหน้าไม่มีทางได้ขึ้นเงินเดือนหรอกมันก็จะมี บางครั้งเราก็แช่งตัวเองด้วยคำพูดของเรา อย่าแช่งตัวเองนะคะเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจในการพูดกับเราเราพูดเท่ากับเราหว่านเราหว่านเท่ากับเราจะเกี่ยวเอเมนไหมคะเราพูดตามพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราพระเจ้าจะยกชูเราเราจะเป็นหัวเราจะไม่เป็นหางเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ใช่ต่ำลงเราจะให้คนอื่นยืมเราจะไม่ยืมเขาเอเมนนะคะ นี่คือคำสัญญาของพระเจ้าค่ะถ้าเราพูดอย่างนี้ออกมาเราก็กำลังใคร่ครวญสิ่งที่ดีเราหว่านสิ่งที่ดีเราก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีแต่การเป็นคริสเตียนไม่ใช่เป็น ความคิดที่ปฏิเสธความจริงนะคะมีหนี้ก็ต้องใช้หนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่า พอพูดพระวจนะของพระเจ้าอย่างเดียวก็ทุกอย่างก็เลยแบบปล่อยเลยตามเลยไม่ใช่ การพูดเพื่อให้เราปรับที่ความคิดเพราะว่าความคิดของเราคือพลังอย่างหนึ่ง หลายครั้งจะบอกว่าความคิดเป็นพลังที่คนมองไม่เห็นแต่คนรู้สึกได้ เราอะ ไม่ชอบใครมากๆเนี่ยแปลกนะคะเขาจะรู้เลยนะว่าเราไม่ชอบหรือเราอะ รักเขามากหรือเราแบบมีความรู้สึกดีกับเขามากๆคนนั้นก็รู้สึกเหมือนกันพี่น้องเชื่อเรื่องนี้ไหมคะดิฉันเชื่อแล้วก็รู้ด้วยว่าจริงค่ะ นั้นเวลาที่ดิฉันเงียบๆนิ่งๆแล้วปล่อยพลังบางอย่างพี่กรณ์เขาก็จะรู้แล้วพลังโง่อะไรเงี้ยเขาก็จะต้องแบบ <laughs> เวลาเขาเงียบๆเขาก็ปล่อยพลังเหมือนกันค่ะพลังเงียบ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพลังที่พลังมีทั้งสองด้านเพราะนั้นในการที่เราจะพูดอะไรบางอย่างออกไปจากความคิดของเราอ่ะขอให้เราหยุดและคิดว่าเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ถ้าปัจจุบันยังมีหนี้อยู่ก็ไม่เป็นไรเราก็พูดพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าจะให้เราสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงชีวิตเราจะเจริญเติบโตขึ้นในทุกๆด้านไม่ใช่เพียงแค่ฝ่ายจิตวิญญาณแต่จะฝ่ายร่างกายแล้วก็การอวยพรของพระเจ้าจะมาถึงธรรมชาติของพระเจ้าคือพระเจ้าชอบอวยพรคนเอเมนนะคะ เราเคยเห็นพระเจ้าแช่งใครไหมคะไม่มีแต่คำแช่งสาปหรือคำสาปแช่งอยู่ในพระคัมภีร์เกิดจากอะไรคะเกิดจากการไม่เชื่อฟังและมารซาตานต่างหากคือเจ้าของคำแช่งสาปนั้นไม่ใช่พระเจ้าพระเจ้าอวยพรทุกอย่างวันนั้นแล้วเรามาเห็นสิ่งเหล่านี้เราเลยรู้ว่าถ้าชีวิตของเราดำเนินไปกับพระเจ้าและเราก็ยอมที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงทำ เราจบหัวข้อ section ที่คำว่าจงยอมเรามาปิดท้ายของวันนี้ด้วยหัวข้อที่พูดถึงว่าแต่อย่ายอมแพ้